สำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตภาครัฐ ภาค สาม ส่วนหน้า ร่วมกับคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดอุบลราชธานี ติดตามโครงการตามแผนบริหารความเสี่ยง การทุจริตประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาที เจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตภาครัฐภาค สาม ส่วนหน้า นำโดยพันตำรวจตรีมงคลขุมทอง นักสืบสวนสอบสวนชำนาญการพิเศษพร้อมคณะ และนายอธิศักดิ์แฝงพงศ์รองประธานคณะกรรมการธรรมาภิบาล จังหวัดอุบลราชธานีและที่ปรึกษา ลงพื้นที่ปฏิบัติราชการตามแผนงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการตามแผนบริหารความเสี่ยงการทุจริตประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานจ้างก่อสร้างระบบส่งน้ำพร้อมอาคารประกอบ โครงการสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้า พร้อมระบบส่งน้ำ พี แอล ห้า ระยะที่ สอง จังหวัดอุบลราชธานี งบประมาณกว่า ห้าร้อย ล้านบาท อยู่ในความรับผิดชอบของสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ เจ็ด กองพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลาง เจ้าหน้าที่ปปท.พร้อมคณะและคณะกธจ.ได้เข้ารับฟังบรรยายสรุปที่มาที่ไปของโครงการ และผลประโยชน์ที่จะได้รับหลังเสร็จสิ้นโครงการ จากเจ้าหน้าที่สำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ เจ็ด แจ้งว่ากรมชลประทานได้ทำสัญญาจ้างกับห้างหุ้นส่วนจำกัดไทยเจริญศรีสะเกษเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม หกสิบแปด สิ้นสุดสัญญาวันที่ สี่ กันยายน เจ็ดสิบ อายุสัญญา เก้าร้อย วัน ซึ่งได้ดำเนินการก่อสร้างเร็วกว่าแผนงานที่กำหนดไว้กว่า สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คาดว่าจะแล้วเสร็จก่อนสิ้นสุดสัญญา ประชุมณห้องประชุมโครงการชั่วคราว หลังจากนั้นได้นำคณะลงพื้นที่ตรวจสอบพัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างว่าเป็นไปตามรูปแบบรายการหรือไม่ เพราะไม่สามารถลงพื้นที่ก่อสร้างโครงการได้เนื่องจากน้ำท่วม